สวัสดีค่ะน้องดรีม น้องเด็กมาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า หนูได้ไหม น้องดรีมตีสิบนี่ไง ช่วยกันได้ไหมช่วยกันดารา หนูยังไม่เก่งเท่าไร แต่ตั้งใจไม่ดังดา ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่จะมาให้กำลัง ว่าให้โอกาสหนูถ้าใครอยากสู้ท้าดวลกันได้ ไม่ใช่เป็นคนอวดเก่งแต่ชอบร้องเพลงเต้นมาเต้นไป พี่ป้าน้าอาเอ็นดู ปรบมือให้หนูชื่นใจชื่นใจ อยู่กันเป็นเพื่อนหนูก่อนเดี๋ยวหนูก็นอนอย่าเพิ่งไปไหน ขยับเข้ามาใกล้ๆน้องดีจะได้ ร้องเพลงให้ฟัง อ่ะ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 ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจนะคะ น้องเด็กมาแล้วค่ะหนูมาแล้วจ้า จำโรได้ไหม อ่ะ สิบนี่ไง รู้จักได้ไหมช่วยกันดารา พี่ป้าน้าอาเอ็นดู ตบมือให้หนูชื่นใจชื่นใจ อยู่กันเป็นเพื่อนหนูก่อนเดี๋ยวหนูก็นอนถ้าเพิ่งไปไหน ขยับเข้ามาใกล้ๆน้องดีจะได้ ร้องเพลงให้ฟัง อ่ะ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 ไม่ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสำหรับการแสดงจากน้องดรีมนะครับดันดารานั่นเองอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวขอเราสองคนชวนคุยนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับเอ่อ
น้องดรีมกี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบค่ะ
โอ้โห
ขวบเหรอ
จริงๆน้องดรีมเชื่อไหมครับว่าพี่เนี่ยติดตามผลงานของน้องดรีมมาตลอดนะครับเวลาที่มาออกดันดาราล่าสุดได้ข่าวไปโฆษณายากันยุงใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
เชื่อค่ะ ค่ะเชื่อค่ะ
จริงเปล่า
จริงอยู่แล้วค่ะ
อ่าจริงอยู่แล้วนะครับ
โอ้ย เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้เพลงอะไรครับ
ไม่ต้องเกรงใจเพลงประจำตัวของหนูค่ะ
ไปที่ไหนก็ร้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณพ่อคุณแม่น้องดีมอยู่ไหนครับเนี่ยยกมือหน่อยได้ไหมครับไหนคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนครับ
มีหน้าเหรอครับ
คุณ
ไหนครับ
อ๋อ
พ่ออยู่โน่น คุณแม่ไม่รู้อยู่ไหนไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
นี่ มาเองใช่ไหมครับ
น้องดรีมนี่ร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
สามขวบขึ้นไปค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้กี่ขวบครับ
ห้าขวบ
อ๋อนึกว่าจะ
ไม่ใช่หนูพูดผิดว่าตอนแรกน่ะแม่หนูอ่ะ
อ่า
สองขวบอ่ะแม่
ครับ
แม่หนูเลิก แม่หนู
เดี๋ยวหาเก้าอี้มานั่งคุยกันก่อนเราจะได้คุยกันนานๆนิดนึง
เปิด แม่หนูเปิดเพลงให้หนูฟัง
ครับ
ครับ
แล้วพอ พอสามขวบแม่หนูก็ค่อยๆเริ่มให้หนูร้องตาม
ยังไงต่อครับ
อืมแล้วน้องหนูหนูหนู
มีพื้นฐาน
แล้วพอ
ร้องไห้ตั้งแต่กี่ขวบครับ
ไม่ร้องค่ะ
พี่ตาลถามยากไปใช่ไหม
และจะบอกอะไรอีกไหมอื่น
ครับ
ได้ให้บอกให้บอก
ไหมคะ
อ่าได้
เต็มที่
ไม่มี
ครับ
วันนี้มีเวลาให้สามชั่วโมง
ไม่มีใคร ไม่มีใครเหมือนหนูเลย
เพราะอะไรครับอืมบอกมา โอ้โห
อะไรนะครับผมไม่ได้ยินครับพี่จีครับ
น้องดีบอกว่าเขาให้บอกได้ไหมครับน้องดี
ได้ค่ะ
เขาเลิกกินนมตั้งแต่อายุสองขวบนะครับ
อ๋อ
เลิกกินนมขวด
เลิกกินนมขวดตั้งแต่สองห้า
อ๋อครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทานฮะโตขึ้นมากินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ใช่เหรอครับสองขวบกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยนะครับ
เราเล่นเราเล่นโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวยังไงน้องดีมจะกลับมาร้องให้ฟังอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับตอนนี้นะครับน้องคนต่อไปที่จะขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาชื่อว่า
ครับเดี๋ยวให้น้องดีมไปพักก่อนครับ
น้องกายนั่นเองนะครับ
อ่า